Eco Eco Printing
อีโค Printing
อ่าแต่ว่า Eco Printing มันทำได้อย่างนึ่ง ทุบ ต้ม รีด หลาย ๆ อย่างการทำธรรมชาติสีธรรมชาติให้สู่ผืนผ้าค่ะ แต่ว่าอันนี้เราใช้ค้อนคือการทุบ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งจะค้อนค้อนก็มีหน้าตาหลายอย่างนะคะ อันหรือว่าเรียกว่า hammer hammer
Ham
hammer printing
Hammer Printing อ๋อ
จ้ะ น้องเขาอยากลองไหมมาด้วยกันนะคะ
Hammer Printing อ๋อ
จะก็คือว่าให้สีแตกตัวลงสู่ผืนผ้า
อ๋อ
แต่ผ้าเนี่ยเราเราเราแช่ mordant คำว่า mordant นะคะ ก็คือทำให้เขามีความสามารถในการจับสีได้มากขึ้น
อืม
ปกติแล้วเซลลูโลสก็จับจับสีได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะหลุด
แสดงว่าใบไม้นี่ไม่ได้ใช้ได้ทุกชนิดหรือเปล่าคะ
แน่นอน
อ๋อ ต้องเลือกมา
ถ้าผิวมันใช่เราต้องรู้
อันนี้ อันนี้เป็นใบอะไรคะ
อันนี้จะเป็นใบฝรั่งค่ะ
อ๋อ ใบฝรั่ง
ใช
อ๋อ
่
เป็นใบฝรั่ง
ทีนี้มันก็มีหน้าใบหลังใบ มันก็จะให้สี
อ๋อคือใบฝรั่งก็จะมีน้ำเยอะ
ใบฝรั่งเขาก็อาจจะมีทานนิน
อืม
บางทีเขาก็จะให้สาให้สีออกมาเป็นแต่ละใบให้สีไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อเดี๋ยว
อย่างช่วยก่อนก็ได้เดี๋ยว
อ๋อ ต้องเคาะให้แน่นเลย
อ่า มันก็เป็นอย่างนี้
นี่เสร็จแล้วก็ได้แบบนี้เลย ตลาดลัดมะยมโซนหนึ่งนะคะ
เวิร์กช็อปนะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ค่ะ
อ๋อ มีเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์นะคะ
อันนั้นเพิ่ง